คงทำตัวเป็นลูกค้าบางทีก็ติดเหมือนกันค่ะ เพราะว่าอย่าไปประมูลแข่งกับแขกเขา
เออ
ไม่ได้แล้ว ต้องบอกตัวเองเลยว่า
ต้องเตือนตัวเอง
ไม่ใช่แขกแล้วไปแข่งกับแขกก็ทำไมเล่าไปแย่ง
เออ เออ
เออ
เด็กกับแขกมีช่วงแรกๆยังปรับตัวไม่ได้
เออลงทุนเยอะไหมเนี่ยอันเนี้ย
อืม
ก็มันก็7 หลักอยู่แล้วค่ะ
อื
มันก็แต่ว่าเราก็ไม่ได้หุ้นใหญ่อะไรนักหนา
ม
อ่าอ่าอ่า
นะนี่ก็ต้องบอกนะคะ ก็คือบางที่ก็ลงเยอะหน่อยก็แล้วแต่ว่ามุมมองวิสัยทัศน์เรามองว่าที่ไหนทำเงิน
หมายถึง
ค่ะเขาจะมีทีมเลือกแต่ว่าช่วงนี้มันก็ฟุตบอลยุโรปเนาะ
อืมอืม
ว่าคนเดือดร้อนมันเยอะ
เออ
อ๋อ
ถ้าน้องคิดว่าน้องเดือดร้อน แล้วหน้าตาดี
เออ
เออ
น้องไดเรกมาเลยค่ะพี่มีช่องทางที่ทำให้น้องอ่ะลืมตาอ้าปาก
เออ
คือถ้าหน้าตา
ได้ตั้มอ่ะ พูดเลยว่าขอไปยืนได้ไหม
เออ
ขอไปยืนได้ไหม
แล้วยังไง
ผ่านไหมคะพี่หอม เราเลือกซีศิวัฒน์แทน
โอ้
พี่ตั้มไม่ดียังไงแม่อ่ะลอง
พี่ตั้มไม่ได้ ตั้มก็ไว้ก่อนได้ไหมล่ะ
เอาตั้มเขาก็หล่อขึ้นแล้ว
เออ
เขาหล่อหุ่นดี
นะ
ก็หลอกเพื่อนแต่คิดว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเพราะว่าเขาไม่ว่าง
นะ
อ๋
อ่
แต่บังเอิญ
อ
า
คุณซีศิวัฒน์เขาว่าง
อ๋อ
เออ
เขาก็อยากหาประสบการณ์ เราจะให้ลูกค้าประมูลจริงๆ แล้วเราก็บอกซีแล้วว่าถ้าเขาจ่าย
เออ
ซีก็ต้อง entertain นะ
อ่าก็คือต้อง
ของที่มันเคยไกลมือเอื้อมมืออะ เราอาจจะใช้เงินซื้อดึงมันลงมาได้แล้วอะ
เออใครอีกเลย
ป๋องกระพลหอย ก๊อฟเบญจพล
ก็อยากมา
แล้วจะเข้าไหม
ขอมายืนคือพี่ป๋องบอกกูอยากรู้ว่าใครจะเรียกกูไหม นี่ก็ตอบเลยว่าไม่มีไม่มีอันนี้ก็ตอบได้เลยไม่ต้อง
เออ
อืม
แขกหรอก
จะมีใคร
เดี๋ยวเลยค่ะเงินเขา
เออ
เขาจะใช้ไงเรื่องของเขา นะคะ
เออก็ความสุขใครความสุขมันเนาะ
ความสุขใครความสุขมันความสุขคนเราไม่เหมือนกัน ก็อยากให้ทุกคนยอมรับในความแตกต่างค่ะแล้วก็ ถ้าคนที่เที่ยวตรงนี้ได้อะแปลว่าเขารวยแล้วค่ะ